สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีโคโลคาเซียอีกต้นหนึ่งที่มีความโดดเด่น น่าสะสมแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด ความโดดเด่นของน้องเขานะคะก็คือใบค่ะ เมื่อน้องเขาโตนะคะ ใบก็จะใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ใบเนี่ยเป็นสีเขียวสดใสนะคะ มีกระดูกค่ะ กระดูกขนาดใหญ่เลยนะคะ สีขาวครีมค่ะ เหมือนกับลาวาที่กำลังไหลลงมา เมื่อน้องเขาโตเต็มวัย กระดูกก็จะชัดมากขึ้นนะคะ กระดูกนี่ก็จะเป็นสีชมพูหรือว่าสีอมแดงๆเลยนะคะ แล้วก็ลาวานี่ก็จะไหลลงมาจนกระทั่งถึงสุดปลายใบ แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะไหลออกไปจนกระทั่งสุดขอบใบเลยนะคะ สะดือค่ะ สะดือน้องของเขาเป็นสีแดงนะคะ นี่คือความสวยโดดเด่นของน้องเขา ส่วนก้านค่ะ ก้านใบน้องเขาก็จะเป็นสีแดง สีแดงสวยเลยนะคะ แดงออกอมม่วงๆหน่อยๆนะคะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องกันค่ะ น้องเขาก็เดินทางมาพักฟื้นได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะคะ คุณยายก็จะเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ากระถางที่มานี่เล็กมากเลย แล้วก็ดินก็ค่อนข้างสภาพไม่ค่อยร่วนซุยเท่าไหร่นะคะ ก็จะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องเขาด้วย ทีนี้มาดูวัสดุปลูกกันค่ะ ว่าน้องเขานะคะ คุณยายให้ใช้วัสดุปลูกอะไรกันบ้าง อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น ดินใบก้ามปูนะคะ เป็นใบก้ามปูหมักนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพีชมอสนะคะ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ค่ะ อันนี้เพอร์มิคูไลท์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะบำรุงน้องเขาด้วย ปุ๋ยนะคะ เป็นมูลวัวหมัก แล้วก็มูลไส้เดือนนะคะ ส่วนสีเขียวๆเนี่ยค่ะ ที่เห็นสีเขียวๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือ ไตรโคเดอร์มาสดนะคะ แล้วก็ผสมด้วยสตาร์เกิลจีนะคะ เดี๋ยวที่ผสมแล้ว อันนี้คุณยายไม่ได้โรยให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวที่ผสมแล้วเนี่ยจะมีสตาร์เกิลจีสำหรับกันมดกันแมลงให้น้องเขาด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มเลยค่ะ เปลี่ยนกระถางให้น้องเขานะคะ เราก็ รองก้นกระถางก่อนเลยค่ะ คุณยายจะใช้กระถางใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาโตค่อนข้างเร็ว เราก็ลองก้นกระถางก่อนด้วย หินภูเขาไฟนะคะ หรือว่าจะใช้ กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พอดีคุณยายมีหินภูเขาไฟอยู่ก็ใช้หินภูเขาไฟนะคะ รองก้นกระถาง ทีนี้ อันนี้เดี๋ยวคุณยายค่อยผสมถ้าไม่พอนะคะ อันนี้ผสมมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วใส่เลยนะคะ ใส่ลงไปให้ได้สักประมาณเศษ3/4ค่ะ 3/4ของกระถางนะคะ กระถางใหญ่มากเลยวัสสุก็จะใช้ค่อนข้างเปลืองนิดนึงนะคะ นี่คือที่ผสมแล้ว ส่วนผสมก็อย่างที่คุณยายบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ น้องเขาชอบแสงแดดนะคะ เราต้องวางไว้ที่ถูกแดดนะคะ แต่ว่าตอนที่เราเปลี่ยนกระถางใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปวางที่กลางแดดนะคะ เราก็วางไว้ที่ร่มลำไรสัก1สัปดาห์ก่อนค่ะ ให้น้องเขาแข็งแรง ให้น้องเขาฟื้นตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยวางไว้กลางแดด ส่วนน้ำเนี่ยค่ะ น้ำลดทุกวันเลยค่ะ น้องเขาชอบความชื้นค่ะ เราก็รดน้ำให้น้องเขาได้ทุกวันเลยนะคะ ชอบความชื้น ดินนี้ใส่ลงไปให้ได้สักเศษ3/4นะคะ วัสสุปลูก ใส่ให้ได้สักเศษ3/4ของกระถาง แล้วก็เดี๋ยวพอเราเอาน้องเข้าลงแล้วเราค่อยมาเติมที่หลังค่ะ ว่าเราจะต้อง ใช้อีกมากน้อยขนาดไหนนะคะ อันนี้ใส่กันมดกันแมลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะเมื่อกี้ส่วนผสมที่คุณยายให้ดูนั้นไม่ได้เอาสกาเกิลจีใส่ให้เห็นนะคะ แต่ว่าที่ผสมเนี่ยส่วนผสมเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าเพิ่มสตาร์เกิลจีลงไปด้วยกันมดกันแมลงให้น้องเขา น้องเขาเป็นไม้ใบที่กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เนื่องจากความสวยที่กระดูกใบที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เหมือนลาวาเลยค่ะ ประมาณเศษ3/4โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาน้องเขาออกจากกระถางเดิมค่ะ บีบกระถางสักหน่อยนึงนะคะ น้องเขาจะได้ออกง่ายๆ เราก็คว่ำลงค่ะ คว่ำกระถางลง แล้วก็ดันก้นกระถางนะคะ โอ้ ดินนี่ใส่ข้างล่างเป็นกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ดินค่อนข้างเหนียวเลยค่ะ คุณยายคงต้องเอาดินส่วนใหญ่ออกค่ะ ถ้าดินมาดีๆนะคะ เราก็จะ เอาดินเก็บไว้ค่ะ น้องเขาก็จะได้ไม่ต้องปรับสภาพมาก แต่ว่าอันเนี้ย ดินค่อนข้างเหนียวเลยค่ะ น้องเขาไม่ได้ชอบดินเหนียวนะคะ เอาออกให้ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เหลือน้อยเดียวค่ะ ค่อยๆเอาออกนะคะ เพราะว่าน้องเขามีรากแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ รากนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ ราก ก็ทำหลุมค่ะ กึ่งกลางกระถาง แล้วก็วางน้องเขาลงไปค่ะ จัดรากนะคะ จัดรากให้รากแผ่ๆหน่อยค่ะ ให้รากแผ่ๆขึ้นมานะคะ มากึ่งกลางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเติมค่ะ เติมวัสดุปลูก วัสดุปลูกนี่เวลาที่เราเติมก็ไม่ต้องแบบให้ ล้นกระถางหรือเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะไหลออกข้างนอกนะคะ ก็ให้เหลือ จากขอบกระถางบนนะคะ ลงมาสักประมาณ 2 นิ้วค่ะ ให้เหลือเนื้อที่ไว้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเติมอีก เพราะว่าอย่างที่คุณยายบอกกระถางใหญ่มากเลย ดังนั้นก็ ใช้วัสดุปลูกค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องเติม วัสดุปลูกให้ เดี๋ยวต้องกดด้านข้างค่ะ น้องเขาจะได้ไม่โยกคอนนะคะ อันนี้ใส่ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกด ถ้าน้องเขาอายุเยอะขึ้นอย่างที่คุณยายว่านะคะ กระดูกก็จะเป็นสีชมพูอมแดงๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆก็จะเป็นสีนี้ก่อนนะคะ สีครีมครีมแบบนี้ก่อน เดี๋ยวคุณยายกดด้านข้างนะคะ ให้วัสดุปลูกเขาแน่น จะได้ไม่โยกคลอน แล้วเดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็วางไว้ที่ร่มลำไรก่อนนะคะ จนกระทั่ง1สัปดาห์ค่ะ น้องเขาพักฟื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ค่อยนำน้องเขาออกแดดนะคะ จนได้แล้วค่ะ ปริมาณ วัสดุปลูก ตรงที่เป็นตรงกลางที่เราเอาน้องเขาลงเนี่ย เราไม่ต้อง กดแรงมากนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอารากแผ่ๆไว้นะคะ รากเขาจะได้ไม่บอบช้ำ แต่ว่าตรงริมๆเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีราก เราก็กดให้แน่น เพื่อว่าวัสดุปลูก แน่นแล้วน้องเขาก็จะได้ไม่โยกคลอนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรา รดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราก็กดพอตึงมือค่ะ ตรงกลาง กดพอตึงมือ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ เรารดน้ำก็มีกระถางรองให้น้องเขาหน่อย น้องเขาชอบความชื้นค่ะ พอดีถาดรองที่ซื้อมาไซส์นี้มันหมดนะคะ คุณยายก็เอา ถาด คล้ายๆกระมังเนี่ยค่ะ ใส่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาถาดรอง มาใส่ให้น้องเขา ให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเกลี่ยอีกนิดนึง เพราะว่าพอเราใส่น้ำลงไป ดินก็จะเป็น หลุม ถ้าเกิดว่ามันยุบลงไปเยอะก็เติมได้นะคะ เราก็เติมวัสดุปลูกได้นะคะ ใส่จนกระทั่งออกก้นกระถางเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ปรับข้างบนอีกสักนิดนึง เพราะว่าจะเป็นรอยที่เราลดน้ำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เหลือเนื้อที่ข้างบนไว้นะคะ เวลาที่เราลดน้ำ วัสดุปลูกจะได้ไม่ไหลออกนอกกระถาง นะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกประมาณ1เดือนนะคะ น้องเขาก็จะ โตเต็มที่แล้วค่ะ คุณยายก็จะพามาอัปเดตนะคะ ดูความเจริญเติบโตของน้องเขาว่าน้องเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลังจาก1เดือนผ่านไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ